แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ แปดร้อย คำในภาษาไทยเกี่ยวกับรถสกูตเตอร์ สองพันยี่สิบห้า Honda PCX พร้อมราคาที่รวมชื่อช่อง Bike Club โดยไม่มีหัวข้อหรือข้อความตัวหนา สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike Club ช่องที่รวมความรู้รีวิว และข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์และสกูตเตอร์รุ่นใหม่จากทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณเป็นคนที่รักในความเร็วความสะดวกสบายและเทคโนโลยีใหม่ๆบอกเลยว่าคุณมาถูกที่แล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถสกูตเตอร์รุ่นยอดนิยมที่กลับมาอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมการอัปเกรดที่น่าตื่นเต้น นั่นก็คือ Honda PCX สองพันยี่สิบห้า ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทยมาโดยตลอด และในปีนี้ Honda ได้พัฒนาให้ดียิ่งขึ้นทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อให้ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของคนเมืองมากยิ่งขึ้น สำหรับ Honda PCX สองพันยี่สิบห้า ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ด้วยดีไซน์ที่หรูหรา ทันสมัยและโฉบเฉี่ยวกว่าเดิมไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ทำให้ดูสปอร์ตและหรูหรายิ่งขึ้น โดยเฉพาะเส้นสายรอบตัวรถที่ดูมีความไหลลื่นต่อเนื่อง และช่วยเสริมภาพลักษณ์ของความพรีเมียมได้เป็นอย่างดี ในด้านขุมพลัง Honda PCX สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ อี เอส พี บวกขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซีซี สี่ วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำให้พละกำลังที่แรงและนุ่มนวลในการขับขี่ พร้อมระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่ช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการขับขี่ระยะทางไกลได้อย่างยอดเยี่ยม ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์แบบใหม่ที่เงียบและนุ่มนวลช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในทุกครั้งที่ใช้งาน ระบบกันสะเทือนได้รับการปรับปรุงใหม่เช่นกัน โดยโช้คอัพหลังคู่ได้รับการปรับเซตให้เหมาะกับการใช้งานจริงมากขึ้น ช่วยลดแรงกระแทกและเพิ่มความมั่นคงในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองหรือทางขรุขระ พร้อมกับล้อแม็กดีไซน์ใหม่ขนาด สิบสี่ นิ้วที่ให้ความสมดุลและการยึดเกาะที่ดีขึ้น หนึ่งในจุดเด่นที่หลายคนชื่นชอบคือระบบเบรก ที่มาพร้อมดิสเบรกหน้าและระบบ เอ บี เอส เพิ่มความปลอดภัยในการเบรกฉุกเฉิน รวมถึงระบบ Idling Stop ที่ช่วยดับเครื่องยนต์อัตโนมัติเมื่อหยุดรถ และสตาร์ทกลับทันทีเมื่อบิดคันเร่ง ซึ่งช่วยประหยัดน้ำมันและลดมลภาวะ สำหรับเทคโนโลยีและฟีเจอร์ใหม่ๆ Honda PCX สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ที่แสดงข้อมูลได้อย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นความเร็ว ระดับน้ำมันระยะทางและข้อมูลการใช้งานอื่นๆ นอกจากนี้ยังรองรับระบบ Honda Smart Key ที่สามารถสตาร์ทรถและปลดล็อกได้โดยไม่ต้องใช้กุญแจแบบเดิม เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่หลายคนชอบคือกล่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ ที่สามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้อย่างสบาย และยังมีช่องเสียบชาร์จ ยู เอส บี สำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์ต่างๆขณะเดินทางเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความสะดวกครบครันในทุกการเดินทาง ในเรื่องของสีสันปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Honda PCX มีให้เลือกหลายเฉดสีใหม่ที่ทันสมัยและโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำสีแดงและสีน้ำเงินแบบเมทัลลิกซึ่งทุกสีล้วนมีความหรูหราและเหมาะกับคนทุกวัย มาถึงเรื่องสำคัญที่หลายคนรอคอยคือราคาของ Honda PCX สองพันยี่สิบห้า โดยรุ่นนี้มีราคาเริ่มต้นประมาณ เก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทสำหรับรุ่นมาตรฐานและอาจเพิ่มขึ้นเล็กน้อยสำหรับรุ่น เอ บี เอส หรือรุ่นพิเศษขึ้นอยู่กับฟีเจอร์และอุปกรณ์เสริมที่ติดตั้งเพิ่มเติม ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับคุณภาพ ฟีเจอร์และสมรรถนะที่ได้รับ หากคุณกำลังมองหารถสกูตเตอร์ที่ครบเครื่องทั้งเรื่องดีไซน์ ความสบายเทคโนโลยีและความคุ้มค่า Honda PCX สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวัน ขับไปทำงานหรือเดินทางไกลก็ทำได้อย่างมั่นใจและประหยัดเชื้อเพลิง ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามช่องไบค์คลับเพื่อไม่พลาดรีวิวรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ๆและข้อมูลที่น่าสนใจอีกมากมายขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการขยายสคริปต์ให้ยาวขึ้นหรือเพิ่มข้อมูลเฉพาะเจาะจง เช่นเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนหน้าหรือข้อมูลตลาดในไทยแจ้งได้เลยครับ